รายงานผลการปฏิบัติงานการจัดการเรียนรู้วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ด้วยนวัตกรรม Banrai Model ปีการศึกษา 2566 โดยนางสาว Noossara Leenark ตำแหน่งครูคศ1โรงเรียนวัดบ้านไร่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 2 แนะนำตนเอง นางสาว Noossara Leenark อายุ 30 ปี ตำแหน่งครูคศ1โรงเรียนวัดบ้านไร่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 2 บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ 4 เมษายน พุทธศักราช 2561 อายุราชการ 5 ปี 11 เดือน ประสบการณ์การสอนภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 1 ภาคเรียน วุฒิการศึกษา ปริญญาตรี การศึกษาบัณฑิต คณะศึกษาศาสตร์ เอกเทคโนโลยีสื่อสารการศึกษา มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ปัญหาสาเหตุที่ดำเนินการแก้ไขหรือพัฒนา นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2566 ประเภทนักเรียนปกติจำนวน 13 คน และนักเรียนพิเศษจำนวน 6 คน พบว่าขาดความแม่นยำในเรื่องของสระ ทั้งในเรื่องสระลดรูปและสระเปลี่ยนรูป ซึ่งจะส่งผลต่อการอ่านและการเขียน และสะกดคำได้ รวมถึงการทดสอบความสามารถด้านการอ่านภาษาไทยระดับชาติ Reading Test วิธีการจัดการเรียนรู้ด้วยนวัตกรรม Banrai Model ภายใต้กรอบ PDCA กระบวนการจัดการเรียนรู้ด้วยนวัตกรรม Banrai Model B Brainstorm ระดมความคิดใหม่ๆ และวางแผนการสอนให้เหมาะสมกับผู้เรียน A Activity กิจกรรมส่งเสริมเชิงสร้างสรรค์ ซึ่งเป็นกิจกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลาย เช่น Active Learning กระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Five Step เกมการศึกษา เป็นต้น N Network สร้างเครือข่ายประสานความร่วมมือระหว่างนักเรียน ครู และผู้ปกครอง เรียนรู้ทั้งที่โรงเรียนและที่บ้าน R Reaction สังเกตปฏิกิริยาโต้ตอบของนักเรียนอยู่ตลอดเวลา ถ้านักเรียนไม่เข้าใจบทเรียนให้รีบช่วยเหลือทันที A Achievement มีการวัดและประเมินผลผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอ ผู้เรียนสามารถทำแบบทดสอบบรรลุจุดมุ่งหมายที่วางไว้อย่างมีประสิทธิภาพ I Improvement มีการปรับปรุงการจัดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง เพื่อเกิดผลสัมฤทธิ์ เพิ่มประสิทธิภาพและประสิทธิผลให้สำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ ผลจากการดำเนินงานใช้นวัตกรรม Banrai Model นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ปรากฏว่านักเรียนทำคะแนนเฉลี่ยเพิ่มขึ้นจากภาคเรียนที่ 1 ร้อยละ 10.78 ผลการทดสอบความสามารถด้านการอ่านภาษาไทยระดับชาติ RT ของผู้เข้าสอบนักเรียนปกติจำนวน 13 คน ผลปรากฏว่า ด้านการอ่านออกเสียงได้ระดับดีมากจำนวน 12 คน คิดเป็นร้อยละ 92.30 ด้านการอ่านรู้เรื่องได้ระดับดีมากจำนวน 13 คน คิดเป็นร้อยละ 100 รวมทั้งสองด้านได้ระดับดีมากจำนวน 12 คน คิดเป็นร้อยละ 92.30 มีผลคะแนนการประเมินสูงกว่าระดับประเทศ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณสำหรับการรับชมและสวัสดีค่ะ